เสื้อคลุมวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนแห่งเอซาโดลอพระราชินีได้ให้กำเนิดเจ้าชายรูปงาม ทั่วทั้งราชอาณาจักรต่างสรรเสริญยินดี และแล้วพิธีศีลจุ่มของเจ้าชายองค์น้อยก็มาถึง การเฉลิมฉลองพลิกกลับตาลปัตร เมื่อแขกผู้ไม่ได้รับเชิญมาถึงและจ้องมองไปยังทุกคน หญิงชรานามอีกาเอลได้ปรากฏกายขึ้นและทันใดนั้นเอง เธอก็ได้เขย่งขาจูบเจ้าชายน้อยถึง3 ครั้ง อีกาเอลได้มอบพรแก่เจ้าชายน้อยพร้อมกับบอกพระราชาว่าเจ้าชายควรได้รับพระนามว่าโดลอจากนั้นเธอก็ได้เห็นรอยแผลเป็นที่ขาของเจ้าชายพร้อมกับบอกพระราชาว่านั่นจะเป็นรอยบากต้องคำสาปสำหรับเขา พระราชาและพระราชินีทรงเป็นกังวลยิ่ง พระราชาและถ้าอิกาเอลพูดถูกเรื่องพระโอรสของเราล่ะเพคะถ้ามันมีปัญหากับขาของเขาขึ้นมาจริงๆ
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงงั้นลูกของเราก็จะมีพระปรีชาสามารถยิ่งนักซึ่งนั่นก็จะคอยปิดบังข้อด้อยในตัวเขานี่ก็คือกฎของธรรมชาติยังไงล่ะ
เมื่อเจ้าชายเติบโต คำทำนายของอีกาเอลและความกังวลของพระราชาก็กลายเป็นเรื่องจริง เจ้าชายโดลอจะคลานตีลังกาและกระโดดเอาแทนที่จะเดิน มันเป็นความเจ็บปวดของพระราชาและพระราชินีที่ต้องเห็นความเจ็บปวดของลูกชาย เสด็จลุงผู้ร้ายกาจของโดลอจ้องจะครองบัลลังก์มานานแล้ว หลังจากที่พระราชาและพระราชินีสวรรคตเสด็จลุงผู้ชายแววร้ายก็มาพร้อมกับแผนอาฆาต เขาตัดสินใจที่จะครอบงำเจ้าชายโดลอและครอบครองพระราชวังให้จงได้
โดลอพระราชาน่ะทรงแข็งแกร่งซะเหลือเกิน พระองค์จะได้ต่อสู้กับการรุกรานของข้าศึกแถมยังต้องปกป้องบ้านเมืองจากพวกความชั่วร้ายเจ้าคิดว่าเจ้าจะทำได้ไหมล่ะ เจ้าคิดว่าเจ้าจะกล้าหาญดังบิดาของเจ้าได้ไหม
คำพูดของเขาทิ่มแทงหัวใจของเจ้าชายเสด็จลุงจอมโฉดคอยพูดซ้ำไปซ้ำมาและเจ้าชายก็แน่ใจเสียเหลือเกินไม่นานนักพระองค์ก็ทรงสงสัยในตัวเองโดยจิตใจของเจ้าชายหนุ่มผู้มีจิตเมตตา
ข้าเข้าใจความกังวลของเสด็จลุง เสด็จลุงจะว่ายังไงดีล่ะ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งไกลจากที่นี่เจ้าไปอยู่ที่นั่นก่อนก็ได้จนกว่าเจ้าจะกลายเป็นชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งความประสงค์ทั้งหมดของเจ้าจะได้รับการดูแลพยาบาลของเจ้าจะอยู่กับเจ้าด้วย ตามที่เสด็จลุงว่าเลยฮะ ผมจะไปให้ไกลจากวังแต่ แล้วจะเอายังไงกับอาณาจักรเราดี อย่าห่วงไปเลยหลานรัก ตัวลุงกับลูกพี่ลูกน้องของหลานจะคอยดูแลอาณาจักรเอาไว้เช่นเดียวกับบิดาของเจ้า
เจ้าชายโดลอพร้อมกับพยาบาลของเขาจึงประทับอยู่ในหมู่บ้านที่ไกลออกไปถัดจากเขาไปอีก ถึงเจ้าชายได้รับทั้งหนังสือและของเล่นอื่นๆแต่พระองค์ก็ยังทรงรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเพราะไม่มีใครอื่นเป็นเพื่อนเล่นกับพระองค์เลยหรือจะแบ่งความรู้สึกก็ตาม
พระสกนิกรเอลซาดอร์ที่รักเจ้าชายถูกส่งออกไปพำนักและเติบใหญ่อย่างเก่งกล้าในการดูแลอย่างเหมาะสม แล้ววันหนึ่งเจ้าชายที่รักของพวกเราก็จะทรงกลับมาปกครองอาณาจักรนี้ แง่สิแน่นอน <laughs>
เจ้าชายโดลอทรงใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนในหมู่บ้านที่ไกลออกไปพร้อมกับนางพยาบาลโดยที่พระองค์ก็สงสัยว่าเมื่อไหร่ทดสอบนี้จะจบสิ้นสักทีพยาบาลของเจ้าชายโดลอใช้เวลาสอนเจ้าชายให้อ่านออกเขียนได้เจ้าชายจึงทรงเริ่มอ่านหนังสือที่พระองค์มี พระองค์ทรงอ่านเกี่ยวกับดินแดนอัศจรรย์บนโลกและทรงฝันว่าจะได้ไปสัมผัสสักวันหนึ่ง
โอ้ ข้าหวังว่าข้าจะได้ไปเมืองพวกนี้ และได้เห็นกับตาของข้าเอง
เมื่อพระองค์ตรัสออกไป พระองค์ก็ทรงได้ยินเสียงเคาะเบาๆ เมื่อหันหลังกลับไปก็ทรงเห็นหญิงชรางดงามผู้หนึ่งนามว่าอีกาเอลในชุดคลุมวิบวับ เจ้าชายที่รักหม่อมฉันเป็นแม่ทูนหัวของพระองค์เองและข้าก็มาเพื่อให้พระองค์ได้เห็นถึงเส้นทางแห่งโชคชะตา
ความฝันของข้าความปรารถนาที่แท้จริงมันช่างเป็นความคิดที่สวยงามเหลือเกินความกลัวถูกลบล้างออกไปไม่ได้เลยข้าพยายามแล้วแม่ทูลหัวพยายามแล้วจริงๆ
ใช่จ้าโดลอมีเพียงหม่อมฉันเท่านั้นที่จะช่วยพระองค์ได้นะนั่นก็คือเหตุผลที่หม่อมฉันมาถวายบางอย่างพิเศษให้รับนี่ไปสิเพคะ
นี่อะไรกันแม่ทูลหัว
มันก็คือเสื้อคลุมเหาะเหินยังไงล่ะก็แค่พูดว่า อาบราคาดาบราดำดำจากนั้นมันก็จะพาพระองค์ไปยังที่ที่อยากไป จงจำเอาไว้อาบราคาดาบราเลี้ยวกลับนั่นสำหรับขากลับ รับไปเสียสิเพคะหม่อมฉันต้องไปแล้วแล้วจะมาเยี่ยมใหม่นะเพคะ เจ้าชายเห็นเสื้อคลุมม้วนตัวเองอยู่อย่างกับลูกบอลพระองค์ทรงหยิบมันขึ้นมา หัวใจของเจ้าชายโดลอนั้นฟูฟ่องกับสิ่งที่แม่ทูลหัวของพระองค์พูดเรื่องเสื้อคลุมไว้ ไม่กี่วันหลังจากนั้นเจ้าชายโดลอก็ทรงเก็บเสื้อคลุมซ่อนเอาไว้ในตู้เมื่อพระองค์อยู่คนเดียวก็จะคอยจ้องมองมันแล้วก็สงสัยถ้ามันเป็นเสื้อคลุมวิเศษจริงๆ
แม่ทูนหัวพูดเอาไว้เพื่อความสุขของข้าเองข้าควรลองมันสักหน่อยนะ
จำคำหม่อมฉันเอาไว้นะเพคะเอาชนะความกลัวซะแล้วพระองค์จะได้รับการสรรเสริญด้วยความสำเร็จและความรุ่งเรืองถึงพระองค์จะเดินวิ่งหรือเล่นไม่ได้แต่พระองค์สามารถบินได้นะเพคะ สวมเสื้อคลุมซะ จากนั้นเมื่อเจ้าชายตัดสินใจลองสวมเสื้อคลุม เยี่ยมเสื้อคลุมก็ค่อยๆคลี่ตัวเองออกมาอยู่บนพื้นประหนึ่งพรม เจ้าชายทรงมองมันอยู่แล้วพระเนตรก็ฉายแววพร้อมกับความตะลึงและพระองค์ก็ลังเลที่จะสวมมัน
แม่ทูนหัวว่าไงนะถ้าจะเหาะเหิน โอ้ใช่แล้วอาบราคาดาบราดำดำ
และเมื่อเจ้าชายส่งร่ายมนต์จบ เสื้อคลุมก็ค่อยๆลอยขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้น และจากนั้นมันก็บินออกไปนอกหน้าต่างบนท้องฟ้าสีน้ำเงินมืดมิด โลกมนุษย์อยู่ต่ำลงไปกว่านั้นมาก มันเป็นตอนค่ำแล้วเมื่อเจ้าชายบินออกไปพร้อมกับเสื้อคลุมวิเศษ ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาพระองค์ก็ทรงทะยานสู่ท้องฟ้าอันมืดมิดดวงดาวเป็นอย่างแรกที่พระองค์เห็นจากนั้นก็มีแต่ดวงดาวเหลือขนานับลมยิ่งเย็นลงเรื่อยๆจนเจ้าชายสั่นเทา
ฉันจะกลับเลยดีไหมตอนนี้ โอ้พระเจ้า ถ้าจะกลับต้องพูดว่าไงนะ อาบราคาดาบราเลี้ยวกลับ
ถึงจะไม่แน่ใจแต่เมื่อพระองค์ทรงเปล่งเสียงที่ถูกต้องออกไปพระคลุมก็ได้เลี้ยวกลับและเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงหอคอยก็ค่อยๆย่องลงมาพระองค์ทรงถือเสื้อคลุมอยู่ในมือเมื่อประตูเปิดออก ถึงเวลามื้อค่ำแล้วเจ้าชายเพคะ ทรงดูสดใสจริงเชียวนะวันนี้ ดีจังเลยเสวยให้อร่อยแล้วก็ฝันดีนะเพคะ เจ้าชายเสวยอาหารอย่างหิวโหยแต่ทำไมมันหลับยากอย่างนี้เนี่ย พอมองออกไปนอกหน้าต่างทีไรก็ต้องคิดว่าจะไปไหนพรุ่งนี้ดีอยู่ทุกที วันรุ่งขึ้นเจ้าชายโดลอทรงเรียนหนังสือช่วงเช้าและด้วยความดีใจพระองค์ยังถูกทิ้งอยู่คนเดียวหยิบผ้าคลุมออกมาใส่ดีกว่าแฮะ
อับราคาดาบราดำดำ
เสื้อคลุมปลิวว่อนออกไปตามพระบัญชาขึ้นไปอยู่เหนือเนินเขาบนที่สูง
น่าจะมีแว่นวิเศษนะข้าจะได้มองเห็นที่สวยๆพวกนี้กับดูอะไรใกล้ๆได้
ทันทีที่พระองค์ทรงอธิษฐานจบแว่นตาวิเศษก็หล่นลงมาใส่พระเนตรและพระองค์ก็ทรงเห็นสิ่งต่างๆใกล้ขึ้นประหนึ่งว่าพระองค์จะทรงแตะต้องมันได้จริง ด้วยความช่วยเหลือของแว่นตาวิเศษเจ้าชายโดลอก็เห็นหญ้าเป็นแฉกพืชที่แตกหน่อดอกไม้เล็กๆทุกดอกและนั่นก็เมื่อพระองค์ทรงเห็นฝูงนกบินเข้ามาแล้วก็โผบินออกไปพร้อมที่จะแข่งกับพวกมัน
วู้ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้สุดยอดไปเลยนี่มันสนุกมากๆเลย
ด้วยความที่จมดิ่งอยู่ในเสรีภาพที่เพิ่งค้นพบเจ้าชายก็ค่อยๆรู้สึกหนาวเหน็บ
ฉันรู้สึกว่าฉันจะได้ผ้าห่มที่คอยให้ไออุ่น
ผ้าห่มก็ปรากฏกายขึ้นมาเสียเฉยๆมอบความอบอุ่นให้พระองค์และเมื่อฉุกคิดขึ้นว่าตัวเองกำลังหิวโซ
หิวจังเลย อยากจะกินอะไรสักหน่อยแล้วล่ะ
ก็เหมือนกับแว่นตาและผ้าห่มเมนูที่เจ้าชายทรงโปรดก็ผุดขึ้นมาตรงหน้าแบบดื้อๆ หลังจากที่พระองค์ได้เสวยอาหารรสอร่อยเจ้าชายโดลอก็ผล็อยหลับไปในผ้าคลุม เจ้าชายตื่นขึ้นมาพร้อมพระหัตถ์ที่ชุ่มเหงื่อเมื่อรู้สึกตัวเจ้าชายก็บินขึ้นไปอีกครั้งบินมาจนถึงชนบท ซึ่งมีทั้งแม่น้ำสวยๆเหล่าสัตว์ต้นไม้และแม้แต่น้ำตก
โอ้ หวังว่าน่าจะได้ยินเสียงอะไรดีกว่านี้นะ
ทันใดนั้นเองแม่ทูนหัวก็ได้ส่งหูสีเงินมาให้ซึ่งพระองค์ก็สวมใส่ได้พอดีเป๊ะทีนี้ก็ทรงได้ยินทุกอย่างที่เห็นแล้วล่ะ เสื้อคลุมเหาะเหินค่อยๆลดระดับลงมา และพาพระองค์มาพบกับสาวน้อยลิลบี้ในทุ่งหญ้า ซึ่งเธอกำลังถูกหมาป่าวิ่งไล่กวดเจ้าชายทรงได้เห็นสภาพของเธอ
เฮ้อ หมาป่าจนจะจับเธอได้อยู่แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเธอแล้วล่ะงั้น ต้องลงจากเสื้อคลุมก่อนสินะ
และไม่ได้ยากเย็นเท่าไรเจ้าชายโดลอก็ทรงโดดลงมาแล้วก็เริ่มวิ่งตอนแรกก็ช้าๆจากนั้นก็วิ่งอย่างไวด้วยพระองค์เองเมื่อเข้าไปใกล้หมาป่า วิ่งเดียวหมาป่าก็หายไปเลย
โอ้โหแม่ทูลหัวผู้ศักดิ์สิทธิ์ข้ายืนได้เองเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเจ้าชายโดลอจำได้ไหมที่หม่อมฉันเคยว่าเอาไว้ว่าถ้าพระองค์เอาชนะความกลัวพระองค์ก็จะเป็นสุขอย่างเปี่ยมล้นนั่นแหละคือกฎของของขวัญจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่เชื่อยังไงล่ะ แม่ทูนหัวยิ้มปริ่มแล้วก็หายวับไปเจ้าชายและสาวน้อยลิลบี้ก็กลายเป็นเพื่อนกัน หนึ่งสัปดาห์ต่อมา พระองค์มีสิทธิ์ที่จะขึ้นครองราชย์เพคะเจ้าชายหม่อมฉันหมายถึงพระราชานะเพคะเสด็จลุงแสนไร้กาจก็ไม่อยู่แล้วพระองค์ก็ควรเสด็จกลับวังให้ไวเลยนะเพคะก่อนที่ใครก็ตามจะมาชิงบัลลังก์ไปอีก เมื่อทรงได้ฟังนางพยาบาลแล้วเจ้าชายก็เลยตัดสินใจ
ขอบใจนะข้าจะพยายามไปถึงที่นั่นให้เร็วที่สุด
คืนนั้นเองเจ้าชายก็ทรงถอดผ้าคลุมออกแล้วตรัสว่า
ผ้าคลุมที่รัก พาข้ากลับอาณาจักรเดี๋ยวนี้เลย
ผ้าคลุมเข้าใจในคำสั่งและพาเจ้าชายหนุ่มกลับสู่อาณาจักรเอซาโดลอในที่สุด เมื่อพวกเขามาถึงอาณาจักรโดลอ นกกังเขนผู้แพรวพรายก็บินมาประกบพร้อมกับพูดกับเจ้าชายว่า
ยินดีต้อนรับพระราชาพะยะค่ะมากับกระหม่อมสิจะพาฝ่าบาททั่วรอบอาณาจักรเลย
นกกังเขนได้พาโดลอชมรอบพระราชวังทั้งหลัง พาพระองค์ไปดูบัลลังก์ซึ่งตอนนี้พวกขุนนางก็กำลังคิดอยู่ว่าใครกันที่ควรจะขึ้นครองราชย์ดี เมื่อได้ยินนางพยาบาลเจ้าชายโดลอก็เดินลงมาต่อหน้าปวงชนทุกคนทั้งตกใจและอึ้ง
ทุกท่านข้าคือเจ้าชายโดลอราชาของพวกท่านและเป็นผู้มีสิทธิ์ขึ้นครองบัลลังก์
เมื่อได้เห็นเจ้าชายและรอยแผลที่พระบาท ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ก็จำพระองค์ได้แต่ก็ยังกังขา ตอนนั้นเองเจ้าชายทอดพระเนตรเห็นว่าข้าศึกกำลังเข้ามาโจมตีอาณาจักรพอรู้ว่าเสด็จลุงสวรรคตไปแล้วก็เลยจ้องที่จะฮุบเมืองเข้าเจ้าชายกับเสื้อคลุมวิเศษของพระองค์ก็เอาชนะข้าศึกได้ด้วยชัยชนะ นั่นก็ทำให้ประชาชนของอาณาจักรต่างแซ่สอง
เจ้าชายโดลอ
สุดยอดเลยเจ้าชายโดลอ
เจ้าชายโดลอเป็นราชาของเราพระราชาโดลอพระราชาชโย
เจ้าชายโดลอเป็นราชาของเรา พระราชาโดลอชโย จากนั้นเจ้าชายโดลอก็เลยได้กลายเป็นพระราชาโดลอผู้ที่ปกครองอาณาจักรอย่างชาญฉลาดและปกป้องประชาชนจากภัยอันตรายทุกอย่างตลอดช่วงชีวิตของพระองค์จนกลายเป็นพระราชาของคนทุกหมู่เหล่าโดยมีนางพยาบาลคอยเคียงข้างในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและสำหรับลิลิบี้แล้ว พวกเขาก็ตกหลุมรักกันนั่นเอง